ผมก็เคยคุยกับเพื่อนเพื่อนซีของผมก็ เคยถามว่าจะทำอะไรเซอร์ไพรส์ ผู้หญิงขอแต่งงานให้มันแตกต่างกันหน่อย ผมก็โทรหาเพื่อนๆนักบินทั้งกัปตันในบริษัท แล้วก็โทรหาเพื่อนเขา อย่าให้เขาหลอกน้องเมย์เนี่ยมาถ่าย มาถ่ายแบบเสื้อผ้า ตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางไปที่ลาดกระบังครับที่ลานจอดเฮลิคอปเตอร์เพื่อไปขอน้องเมย์แฟนผมแต่งงานแล้วครับที่นี่มาเซอร์ไพรส์เขาครับเพื่อนๆของแฟนมาแล้ว แล้วก็แฟนผมกำลังเดินทางมาเพื่อเรามาถ่ายแบบครับ
โปรเจกต์เนี้ยเพื่อนรู้กันร่วม สามสิบ คนนะคะแล้วปกติพวกเราเนี่ยจะหลุดกันมากนะคะไม่ค่อยมีสติสตางค์แต่ว่า โปรเจกต์เนี้ยเก็บความลับได้ดีมาก
เพื่อเมย์ค่ะเพื่อเมย์
บัตรนาวเมย์ยังไม่รู้ตัวนะคะ
ของตัวกับพี่ต่ายนี่คบกันนานปะ กี่ปี
ถ้านับจากวันที่เจอกันตอนนี้หกปีกว่า
ก็นานอยู่
นาน
โหนานอ่ะ
เออแล้วแกชอบอะไรในตัวเขาอะพี่ต่าย
ไม่รู้อะ รู้สึกเหมือนพอผ่านเรื่องอะไรเยอะๆเยอะๆมาอะไรเงี้ยแล้วเหมือนพี่ต่ายก็เออชวนแต่ง แต่ก็คือแบบไม่ได้ขอไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ขออะไรแบบจริงจังอะไรเงี้ยไม่มีคือคือไม่ได้พูดว่าแบบเออจะมาสู่ขอลูกสาวไม่มีไม่มีแบบนั้นไง ไม่มีแต่เหมือนรู้ๆกันเองอะไรเงี้ย
จับจับจับกระโปรงไว้ อ่ะยกขาขึ้นค่ะสวยๆ
เอาเลย
วันนี้รบกวนกัปตันครับ
ครับ
จะพาผมไปที่ตึกฉายอิสระทาวเวอร์สองหน่อยครับ
ไปทำไมครับ
ไปขอเจ้าสาวผมแต่งงานครับ จะไปเซอร์ไพรส์ครับ
จริงฮะ
ครับกัปตันครับ
เซอร์ไพรส์เลยใช่ไหม
ครับ
โอ้โหยินดีเลยครับ
เป็นครั้งแรกของผมเป็นคอปเตอร์เลยครับครูครับไม่เคยขึ้นเลยครับ
ครับก็ ไม่เป็นไรครับก็ ไอ้นี่มันเล็กๆครับ
ครับครู
ไอ้ของคุณมันใหญ่ไอ้ของคุณมันใหญ่ครับแอร์บัสมันใหญ่ครับ
ครับครู
<laughs> เชิญครับ
ขอบคุณครับครูครับ
ครับ
ผมก็เคยขับแต่คนอื่นนั่งครับวันนี้ผมจะนั่งผู้โดยสารเองครับตื่นเต้นจังครับมานั่งเคาน์เตอร์ครั้งแรกในชีวิต เขาก็บอกเสมอว่าผมไม่ค่อยโรแมนติก ผมก็ยอมรับผมไม่ค่อยโรแมนติก ไม่ค่อยมีเวลาด้วยด้วยด้วยเหตุผลที่ว่ากลับมาก็เหนื่อยแล้ว เขาเคยบ่นเสมอเลยว่าเขาอยากมีอะไรที่เซอร์ไพรส์
นะนะนะหัวหน้าเรียกนิดนึงนะคะ
อะไรอะเราก็จะไม่รู้เรื่องหรอก จะไม่ต้องมาลองแล้ว
ลงที่นี่เหรอคะ หนูจะรอดคนสาวลงก่อนลงนะคะ กลัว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 
ยกมาช่วยยก ทำอะไรเนี่ย มาทำอะไรอ่ะมาทำอะไรครับ มาทำอะไรครับเนี่ยวันนี้
มาเล่นกับเพื่อน
ฮะ <laughs> มาทำเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
มาเต็มยศเลย
ก็อยากทำให้เมย์อะเซอร์ไพรส์แหละ ใช่ไหมเมย์บ่นเสมอเลยไม่ค่อยมีเวลากันเลยอะนะ แล้วน้องเมย์แหละ วันนี้เพื่อนๆมาเยอะไหม เยอะขนาดไหนลองดูสิ
มาหมดเลยเหรอ
มันทั้งรุ่นเลยดีใจไหม
ดีใจอ่ะ
ทั้งหมดเนี่ยเพื่อนน้องเมย์นะ
ขอบคุณอ่ะ
รู้ไหม อืม นี่พี่ต้นก็มาเห็นไหมเยอะไหม เข้ามาด้วยใจนะ มีดอกไม้มาฝากด้วยรู้ว่าชอบลิลลี่สีขาวใช่ไหม ใช่ไหมดอกที่อย่างที่ชอบใช่ไหม อืม ก็ คบกันมาห้าปีไม่เคยขอเป็นแฟนเลยเนาะ ใช่ไหมเป็นแฟนกันได้เมื่อไหร่แต่วันนี้ อยากขอ ขออยากให้มาอยู่ด้วยกันอยากดูแล นะครับชีวิต ก็ ไม่สุขสบายไปมากกว่านี้แต่ก็บอกว่าชีวิตไม่ลำบาก ก็มีของสิ่งหนึ่งอยากให้ พ่อจะของสิ่งนี้ให้แม่ มันก็ไม่ได้มีค่ามากมายนะแต่ว่า วันนี้แม่บอกมาให้กับน้องเมย์ อยากจะบอกว่าอยากจะขอแต่งงานกับน้องเมย์ น้องเมย์จะว่าไงครับ รับไหมเอ่ยแต่งไหมครับ แต่งกับพี่ไหม ดีใจจัง ส่งให้นะ ต่อที่นี่ เพื่อนมากันเยอะเลย
มากันหมดเลย
อยากเซอร์ไพรส์ครับ
จริงจังมากอ่ะ
อืม ก็อยากให้รู้ว่าสำคัญที่สุดเลย สำคัญจริงๆ
เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตคือตามหาและรอคอยเธอมาแสนนาน
ครับ
และสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณขอบคุณครับขวัญ ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณครับมาทุกคนเลย